ดีที่แม่ถาม
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับผมรู้สึกจากสถานการณ์แล้วรู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ของแท้ขึ้นขนาดเลยฝน มาจาก
ครึ้มแบบนี้รู้สึกว่าจะครึ้มน่ากลัวซะมากๆซะเหลือเกินนะครับผม บรรยากาศจะไม่ค่อยดีแล้วครับผมนะฮะ
โอ้
<coughs> สงสัยจะเจอพายุหนักนะครับผมพายุ
ฟ้าสกายแลบพร้อม
ฤดูร้อนนะครับผมที่บ้านผมนะครับผม ที่อำเภอ เส้นสายอำเภออากาศอำนวยครับผมมหาจังหวัดสกลนครครับผมอันนี้ผมก็มาจากทำธุระครับผม
โอ้ที่แจ้งในร้ายกู
กับน้องกับหลานครับผมก็เพิ่งจะกลับบ้านครับผมดูจากบรรยากาศแล้วสงสัยว่า
ตาน้อยตาน้อย ตาน้อย
ต้องเจอหนักแน่นอนครับผมหนักจริงๆด้วยครับผมนะ ระยะทางไปนี่ประมาณ4-5 โลนะครับผมแล้วรู้สึกว่าฝนตกหนักเหลือเกิน รถก็วิ่งเราก็ไม่ได้ครับผมนะฮะ
บักเสกนะต้องมาใส่เสื้อเองเบิกแรกเสื้อช็อปก็ต้นน้อย
ไฟต้อเข้าไปประมาณ 50-60ครับผมข้างหน้าก็มีไฟมีปัญหาไปครับผม
เนาะ ของเขา
ใครจะไม่เห็นทางเหมือนกันครับผม
ขนาดของเขาใส่ยังถอดออก
ดูจากกล้องก็ว่าดูจะสว่างเหมือนกันครับผมแต่ว่าฝนตกหนักเหลือเกินนะครับผมเนี่ย
มาตัวใหม่ใส่ เสือหน่อยหรือ ตัวเอาเบอร์ L ไปเอง
โอ้ ดูจากท่าทีแล้วก็คงจะหนักเหมือนกันครับผม ใกล้จะเข้าบ้านครับผมที่เขตอำเภอ <coughs> ที่ผมอยู่ครับผมอำเภออากาศก็
ยังบ่ตื่นบ่ลูกพี่แซวหน้าแซวหลังอยู่เลยนี่เอากลางลำเข้าไป
ไม่มีฝนครับผม มีแต่ลมประมาณนี้ครับผม
เอาคันนี้มาแจมเลย
มันเป็นยังไงเนาะสถานการณ์ครับ ฝนก็เริ่มตก
ครับพี่น้องปองไปครับผมเต้นขึ้นหลังคาเลย ขักจังหมักซังขนาด อบตเหรอ <laughs> ขึ้นหลังคาตำรวจเนี่ย ขักในการขนาด โอ้บัดมาผ่านบ้านนะบ่มีเลยบัดมาบ้านพระเจ้ามีฝน อยู่พุ่นแห้งแห้งเดี๋ยวนี้ จอดไฟแดงอยู่ครับ <laughs> คัก นี่แหละพายุฤดูร้อน ขึ้นหลังคาเลย ปัญหาคือทางเฮามันมีแต่ลมบ่มีฝนนี่นะมันมีแต่แนวเปิด มาแจ้งโคโล
ทางเงินทางหน้า
โตยังแม่
แล้วมาถึงบ้านก็มาตกสำรวจนะครับผมโหหนักเหลือเกินไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันครับผม
พูดความเสียหายก็บ่เท่าไหร่ครับผม
งาหมอกงาไม้หักเป็นระนาวเลยครับผมโหสุดยอดเหมือนกันนะครับผม
มีแต่พวกง่าไม้งาไม่หัก ก็ถือว่านั่นเติบอยู่คือกันความเสียหาย
ฝนตกไม่ค่อยแรงครับแรงอยู่ก็แต่มีแต่ลมครับผมส่วนมาก
ไม่มีหลังคาเปิด
ก็ถือว่า หนักหนาเอาการเหมือนกันครับผมดีที่ บ้านเรือนไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับผม
เป็นงาไม้หักอย่างเดียว ทันก็ไป
โอ้โห นี่แหละครับผมพายุ
<laughs> โอ้มาเป็นอีกอันตรายเลยครับคน
ฤดูร้อนนะครับผมน่ากลัวกับน่ากลัวคือลมนี่นะครับผมตกไม่ตกธรรมดานะครับผมเอาลมมาด้วยปัญหาเนี่ย
ช่วงอยู่ในอำเภอคนบ่ตก
เสียหายหลายเติบครับผม
แถวบ้านผมบ่ตก
ต้นไม้ต้นตอก ก็มีหลังคา <coughs> บ้านเป็นบาง
ไปเป็นปอดที่นี่ อันนี้ก็โหต้นมะยมหัก ต้นมะยมต้นลำไย ระนาว
รายงานข่าวจาก Michaud ชาแนลครับผมโอ้โหสถานการณ์บ้านผมตอนนี้กำลังเจอพายุฤดูร้อนครับผมถล่มลงมา ก็ถือว่าสมควรครับผมไม่เสียหายเท่าไหร่มีแต่ต้นไม้ต้นตอกหักครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนไปดูบ้านตัวเองก่อนเป็นอย่างไรบ้าง
บ่ได้เอาไว้แล้ว
มาซ่อมความเสียหายของบ้านตัวเองครับผม
ค่าเงินกับปืน บอกเป็นยัง
โอ้ยสิอารมณ์เสียอะไร
บ่ยังยังสักอย่าง
ละนาว มันจะใบมะพร้าวลวก ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนแป๊บนึงสวัสดีครับ
หนูมาเก็บของช่วย
ทางนั้นก็เพราะทางนั้นซ่อมแซมสังกะสีเปิด ถือว่านักเติบเพราะว่าบ้านใกล้ชายทุ่งครับผม มันโล่งพวกทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังครับผมกลัวมันจะตีกลับโอ้ยอันตราย จังครับพี่น้องเอ้ยใครแต่ปืนบรายสังกะสีปืนแผ่นเดียวของผมก็ได้ แต่ว่าจีก โอ้บ่แม่นธรรมดานะพายุ ฤดูร้อนนี่ ตกมาปีนี้อยากมีอันอยากไล่แรงกว่าหมู่ด้วยครับโอ้แต่กูปีนึงพอทนได้ มาปีนี้อยาก แปลกๆแบบบรรยากาศบ้านเฮาเนาะโอ้บ่ไหวครับ เบิ่งบ่เป็นตาย้านกับตาย้านได้นี่ สุดยอดเดี๋ยวขึ้นซ่อมแซมก่อนครับผม